สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเบลมาริโออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องเบลจะมาส่งมอบรถนะคะ Ford Fiesta สีขาวคันนี้เลยค่ะ ปี 2012 ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของกันนะคะ ว่าคุณพี่เขาชื่ออะไร มาจากไหนนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อทิพย์สุคนเตสุวรรณค่ะ
ค่ะ เป็นทำอาชีพอะไรอยู่คะ
รับราชการค่ะ
คุณพี่รับราชการนะคะไม่ทราบว่าเป็นไฟแนนซ์เนี่ยรู้ผลกี่วันคะ
วันเดียวค่ะไวมากเลยค่ะ
วันเดียวเลย ไวมากคือฟังแล้วขนลุกมากเพราะเนื่องจากว่า เซ็นบ่ายนะคะ อีกวันหนึ่งรู้ผลเลยนะคะ และที่สำคัญซื้อคนเดียวด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะออกรถง่ายๆแบบนี้นะคะ และที่สำคัญรถคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 2,700 เท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครอยากจะออกรถง่ายๆ ผ่อนสบายๆนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ มาริโอ้มอเตอร์ นะคะ เรามีรถให้เลือกมากกว่า 100 คันเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องเบลแล้วก็พี่ทุกๆคนนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณ